ก็ญาติโยมจะได้ร่วมอนุโมทนาในบุญกุศลครั้งนี้
สวัสดีครับสิ
ทั้งที่เอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนาม อาตมาเองก็มาจากอำเภอตะคลีนครสวรรค์
อยู่ข้างบนนู่นนะครับ
มาเป็นโฆษก นะ แล้วก็ยังมีคุณจุฑารัตน์มงคลทิพย์วานี อ่าและอุณาโลมก็คือตรงหน้าผากนะคือคุณ คุณธนูคุณพรทิพย์ โพธิพันธ์คุณสุธิตาแต่งเงิน
ติกุณารม ที่เรานั้นมีความศรัทธาเลื่อมใส ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เก็บไว้ให้เขาหน่อยเขาจะกินด้วย
เอ่อโยมโยมโชว์รถตู้กาแฟขอน้ำถวายพระด้วย
ไม่ใช่แล้วลีอ่ะลีจะเอาไปด้วยไหมลีไปเข้าแถวไป
มาเลยมาถวายเลย ก็แก้วดินด้วย
ลีเข้าแถวลีเข้าแถว
ซึ่งสำหรับกองบุญนะครับที่เราท่านศรัทธาสาธุชนที่จะมีโอกาส
เข้าแถวเข้าแถว
ร่วมในการ บูชาแผ่นทอง
ป้าป้าให้เด็กแจกเลย
ก็แล้วแต่กำลังศรัทธาหรือว่า เรามีกำลังทรัพย์ นะครับมีมากหรือมีน้อยเราก็ทำบุญกันได้ ซึ่งทางสำนักสงฆ์นั้นก็ มีหลายกองบุญด้วยกัน ไม่ว่าที่ทางคณะสงฆ์นั้นจะมีพิธีในการทอดกฐินและ การกฐิน ซึ่งในวันนี้นั้น ก็มาซึ่ง ถ้าเราทั้งหลายนั้นก็ได้มาร่วม ในการทำบุญลงทาน
นี่ให้พี่ให้พี่
เขาบอกว่าทำบุญลงทานนั้น ก็หมายความว่าเรามาให้ทาน มาให้บุญ มาให้กุศล และมาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางคณะสงฆ์
โล ก็ขอแจ้งแป๊บนึงเด้อโยมเด้อ
ครับ
ญาติโยมที่นำโรงทานน้ำมา
เอาไปให้ แบ่งแบ่งไปป้ายกไปแบ่งให้เขาเลย
โยมเอาน้ำมาถวายพระที่อาสงฆ์นะเด้อไม่มีน้ำเลย น้ำเย็นก็ได้โยมน้ำเปล่า
ไม่ว่าจะเป็นในเขตของอำเภอนางรองนางบวช
เอาไปเอาไปถือแล้วก็แจกเขาแจกคุณยายไป
ในเขตของต่างอำเภอต่างจังหวัด หรือว่าต่างสถานที่ที่มีความศรัทธา เริ่มใสของ ทางคณะสงฆ์ของสำนักสงฆ์ ที่เราท่านศรัทธาสาธุชนนี่ เห็นแล้วปลาบปลื้มแทบจะไม่พอจอดแล้ว ก็หมายความว่า
น่าถือไปถือไปมามาเร็วมาเร็ว
ศรัทธาสาธุชนนั้น
โอ้ยโทษค่ะ
มีความศรัทธาเริ่มใส ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เราคนไทยชาวพุทธ นะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลกับการทอดกฐิน นะครับซึ่งเป็นงานบุญใหญ่ เขาบอกว่างานบุญทอดกฐินนั้นหนึ่งปี มีหนึ่งครั้ง
เดินตามไป
หนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันนั่นเอง นะครับที่เราตั้งศรัทธาสาธุชน
ฮัลโหลขอขอแทรกแป๊บหนึ่ง ขอประชาสัมพันธ์คณะประธานเจ้าภาพกฐินและก็ท่านรองประธานแล้วก็คณะ เชิญเด้อที่โรงอาหารของพระเด้อ
เอาถือถือ
นะไปช่วยท่านเองเลยโยมไปทานแบบพระทานแบบบุฟเฟ่ นะขอเชิญเลยเด้อท่านเจ้าภาพกฐินประธานกฐิน
ย่าส่งสิ นนย่าไปส่งให้คุณยายไป
ท่านคณะที่มาทอดกฐินวัดป่าเขาแก้วบุญสำริด เชิญเลยเด้อเชิญเลยเด้อทานข้าวก่อนเด้อ อ่ะเชิญเลยโยม
เอาเลยครับ
นะครับสำหรับคณะท่านเจ้าภาพทอดกฐินนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านประธาน รองประธานและคณะ ทุกๆคณะนะครับ
เอาเวียนสามรอบนะจ๊ะแต่ตอนนี้ก็ยังมีเวลากันอยู่นะจ๊ะ เอาเลขเอาเลขเข้ามาเหลืออีก ไม่ถึงสามสิบไตร อ่ะ เดี๋ยวจะพาเวียนรอบนะเวียนรอบศาลาบุญของเราเนี่ยสามรอบนะเอาคืน อ่ะคืน อ่ะ เอาร่วมบุญกันได้แม่ร่วมบุญกันได้นะกองบุญละหนึ่งร้อยบาทไตหนึ่งผืนหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ
อ่าถอยถอยหลังมาด้านนี้นิดนึงถอยหลังมาเลยผู้ที่ถือพระไตรนะเชิญเชิญเชิญถอยหลังมาด้านนี้เลย
เอามีสักอันด้วย
อยู่ตรงนี้นะฮะแถวหนึ่งเพราะเดี๋ยวข้างหน้าจะจัดเพื่อ
สแกนได้เลย
ให้เจ้าภาพก่อนแล้วเราก็ตามเข้าไปนะฮะ
ร่วมบุญกันได้นะ
เดินถอยไปเลยนะ
อาจารย์รอสักครู่นะรอสักครู่สักแป๊บหนึ่งนะรอญาติโยมตรงทางด้านนี้ก่อนเพื่อที่จะร่วมบุญกันนั่นแหละจะเฝ้าไปไหน
ใกล้ๆกันนะตามใช่ไหมฮะเข้าไปด้วยนะ อ้าวแม่เดินมาเลยพี่ป้าน้าอาเดินมาเลย
ร่วมบุญให้เขาแล้วกัน นะ
เดินมาเลยจ้าเดินมาเลย หัวหัวแถวอยู่ตรงนี้กันแล้วมามามาเลย
ร่วมบุญร่วมบุญกันมาคุณโยมต่อแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยคุณโยม
น้องนี่ต่อแถวต่อแถว
สองแถวก็ได้เนาะ
เดิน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 ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย
จะเป็นสองแถวหรือหนึ่งแถวก็ได้นะร่วมบุญกันคุณโยม
ถอยถอยหลังเลยถอยหลังเลย
เราต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยงานบุญงานกุศลของเรานี่
เอามาเลยถอยหลังเลย ถอยอีกนะคุณโยมนะสาธุเพราะเดี๋ยวข้อมูลยาวจริงๆหลวงพ่อจะเรียนเขาใหญ่
ถวายผ้าพระกฐินร่วมกันแล้วจะเพิ่งกลับ
ด้านด้านด้านนอกเดี๋ยวคนเหนื่อย
เอารอบศาลาเนาะหลวงพ่อเนาะ
เอารอบรอบนี้ก่อนสามรอบ
เอารอบไหนรอบรอบศาลา
รอบรอบตลาดนี้
รอบศาลา
เขาใหญ่เยอะสุด
ปีที่แล้วเราเวียนรอบสับรอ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 บนอกที่วันนี้มาไกลมาเยอะกลัวโยมเหนื่อย
รอบนอก
นะเอาวันนี้เอารอบศาลาตรงนี้พอนะโสภควาว่าไปบทหนึ่งนะรอบที่สองเราก็จะสวากขาโตภควตาธัมโม อ่ารอบที่สามเราก็จะสุปฏิปันโนสาวกสังโฆไปโดยหลวงพ่อพระอาจารย์บุญก็จะเป็นผู้นำ อ่าเป็นผู้นำนะ เอา อันนี้ได้ซองก็หลวงพ่อมาเอาสาธุเดี๋ยวพระเอาไปให้นะเอาส่งซองนะให้กับเจ้าหน้าที่กรรมการ นะ แม่เอาผ้าสักไตไหมแม่ เอาผ้าสักไตเอาผ้ามาไตหนึ่งแม่เตรียมสตางค์ไว้ร้อยหนึ่งแม่เดินไม่ไหวไม่เป็นไรแม่นั่งอยู่กับที่แม่อธิษฐานใจพอนะ อธิษฐานใจเราก็ได้บุญเหมือนกันเอาสาธุนะเห็นไหม นะสาธุนี่เห็นไหม
ทังกโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าทุกๆพระองค์ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสและผู้มีความใต้ตัวพระองค์
ไม่ใครให้ไปดิ
วมโนสานังปุ โต